สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ด้วยแรงบุญแห่ง พระพุทธ ฤทธีแห่งพระพุทธา วันนี้แรงบุญ ได้นำผมรายการบ่านวยกั๊ก มาที่ วัดปริวาสราชสงคราม หลวงพ่อสุโขทัย เกิดมาชาตินี้ ผมเพิ่งเคยเห็น สิ่งที่เกิดจากน้ำมือของศิลปิน ได้บรรจงสรรสร้างรังสรรค์เกิดงานศิลปะ ได้มาดูได้มาชมด้วยความดื่มด่ำ ผลงานของ ศิลปะปูนปั้นเบญจรงค์ น้อมนำสายตาของท่าน มาดู เป็นการหลั่งไหลทางวัฒนธรรม ท่านดูนะครับมีรามเกียรติ์ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะต้องเป็นสามก๊กนะครับเป็นหลั่งไหลทางวัฒนธรรม แม้กระทั่งอียิปต์โบราณ ก็เป็นแนวคิด นะครับที่ว่าการเอื้อ ให้แก่เยาวชน ทั้งในประเทศต่างประเทศ ให้มาหล่อหลอมน้ำใจเป็นหนึ่ง ผมก็ มาคิดดู ถ้าทุกสิ่งทุกอย่าง แนวความคิดนี้นะแพร่ ต่าง บ้านต่างเมืองต่างอำเภอต่างจังหวัด ให้นำความคิดอันแปลก มานำเสนอ สิ่งละอันพันละน้อย เพื่อหลอมเป็นหนึ่ง แห่งพุทธศาสตร์ ก็เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ เป็นสิ่งที่ น่าจะนำไปใช้ ผมชอบ การนำเสนอผ่านศิลปะ ปูนปั้น เบญจรงค์ สักครั้งหนึ่งในชีวิตของท่าน ท่านไม่ควรพลาด ต่อการมา พบกับบุญ กุศลในชีวิตของท่าน มานะครับมาที่ วัดปริวาสราชสงคราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับคาถาบูชาหลวงพ่อสุโขทัย ณจุดนี้ในความดื่มด่ำ ผมมนุษย์กักคิดว่า1 วันน้อยไป น้อยไปนะครับที่จะมาร่วม ดื่มด่ำมาดูความยิ่งใหญ่ มาดู วิจิตร ของงานปูนปั้น ลงเบญจรงค์ ช่างไทยนี้ไม่ได้เป็นด้อยใครไม่ได้ด้อยใครในแผ่นดิน ในโลกนี้ยังมีสิ่งดีๆงามๆของชาวพุทธ ที่จะนำเสนอสู่สายตาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ภาพหนึ่งภาพ ในจินตนาการนั้น คงจะเล่าขาน ใน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่หมด ดังคำคมที่ว่า อันหนึ่งคำเล่านั้นไม่เท่า สองหูฟัง สองหูฟังก็ไม่เท่าตาดู สองตาดูไม่เท่าหนึ่งมือคลำวันนี้ ถือเป็นมงคลยิ่งแล้วต่อมนุษย์กัก ที่ได้เห็นความสวยของศิลปะปูนปั้น นะครับ สองตาดู สองหูฟัง และก็ มือได้มาคลำ ได้มาคลำ นะฮะ สองมือผมได้คลำแล้ว สองตาดู สองหูได้ฟัง และโดยเฉพาะได้กราบ องค์หลวงพ่อ สุโขทัย ถือเป็นบุญกุศลของผม บารมีของหลวงพ่อจงช่วยปกปักรักษาผมขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา บุญบารมีที่ผมได้กราบเรียนในที่นี้ขอให้กลับคืนไปสู่ท่านผู้ฟังผู้ชม ขอให้ได้รับแรงบุญแรงกุศล ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับทางรายการบ่านวยกั๊กด้วย วันหนึ่งวันใดที่ท่านมา ขอเชิญเลยนะครับ